สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่วยของเฮาจะมีสามหน่วย หน่วยพิจะหน่วยปกตามด้วยหน่วย วี ไอ พี จะแนวทางวัน เสาร์เนาะ วันที่สิบจะเดือนหนึ่ง มกราคมสองห้าหก เก้าจ้า สรุปแนวทางวันที่เก้ากันก่อนจะสำหรับแยกหน่วยของเฮาจ้า สำหรับหน่วยพิเศษวันที่เก้าแนวทางให้เด่นสี่กับแปด สำหรับผลหน่วยพิเศษจ้า หกหนึ่งสี่ล่างสี่เจ็ด สี่บนสี่ล่างเด่นของเฮาถือว่าเด้งเนาะ เด่น บนมาบนมาหนึ่งสี่จับคู่พลาดไปจะเด่นสี่มา โอ้เสียดาย ล่างสี่เจ็ดเข่าตรงๆจ้า เน้นพี่โต เด่นสี่ของเฮามาเด้งเด้งจ้าจับได้ล่างสี่เจ็ดตรงๆรอบพิเศษ สำหรับหน่วยรอบปกติ สามกับเจ็ดพ้นห้าสองสามหนึ่งสอง รอบปกติกับสองบนสองล่างเนาะสำหรับแนวทางของเฮามาบนจ้าสองสามเข่าสามสองสำหรับรอบปกติโตเน้นจ้าเน้นๆเลยสามสองเข้ามาสองสามเด่นสามมา หน่วยสุดท้าย วี พี เก้ากับห้าผล สามแปดหกสองแปดโอ้สำหรับฮานอยมื้อนี้ค่อนข้างแปลกอยู่เนาะ แต่ละหน่วยนี่คือตัวเดียวก็คือมาทั้งบนทั้งล่างเลยสำหรับ วี พี กับแปดบนแปดล่างเนาะถือว่าพลาดไปหน่วยสุดท้ายให้สามมาสองจากสำหรับแยกหน่วยของเฮามื้อนี้โอเคปังจ้าปังต่อเนื่องปังได้อีกจ้าสำหรับฮานอยช่วงนี้จ้า กับคารวะแบบ งามๆ สำหรับมื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาสิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางจ้า เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นจะมีเข้าและก็มีหลุดจะมีตัวมักตัวชอบปล่อยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้น้อยพิเศษแนวทางให้เด่นสามกับ ห้า จับคู่สามพิเศษ สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม ห้า เจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้าห้า เก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าหน่วยรอบปกติจะเด่นสี่กับ แปดจ้ะ จับคู่ สี่สองสองสี่ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สำหรับเด่นแปดรอบปกติแปดศูนย์ศูนย์แปดแปด หนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปด สามสามแปด หน่วยชุดท้ายจ้ะหนึ่งกับ สอง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง สำหรับสอง สามสามสอง สองสี่สี่สองสอง ห้าห้าสองสองหกหก สองจะเดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจ้า สำหรับแนวทาง ฮานอยของเฮา วี พี มื้อนี้เน้นไปสองสามสามสองกับ สองห้าห้าสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง รอบปกติ แปดสองสองแปดแปดสามสามแปด สี่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้ารอบพิเศษ ตามด้วยหาศูนย์ศูนย์หากับ สามห้าห้าสาม สามเจ็ดเจ็ดสามจ้า สำหรับฮานอยนี่ลงให้สองสูตรจ้ามัดรวมกับแยกน้อยเนาะถ้าบ่มักแยกน้อยก็มีมัดรวมให้รับชมจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าหรือว่ามักสูตรใดนี่ก็ตามสูตรนั้นเนาะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจ้า เข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมแนวทางใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าเอาจากได้ก็ลืมโชว์ผลงานจ้ะพี่น้องขอโชว์ผลงานนิดหนึ่งจ้า สำหรับแนวทางของเฮาวันวันศุกร์เนาะ วันศุกร์หวยลาวพัฒนาลงให้สองสูตรคือเก่าจ้ะสำหรับเม็ดเดียวนี่ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเม็ดเดียวของเฮานี่ให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวอันนี้ถือว่าพลาดไปตัวเดียวเสียวาบเสียวาบจับเด่นได้ถือว่าปังจะจับเด่นบ่ได้โอกาสพลาดค่อนข้างสูงอยู่เนาะ สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้ะให้เด่น ชุดเด่นให้เด่นศูนย์กับแปดชุดกันให้เด่นเก้าจับสามคู่สำหรับชุดกันแนวทางของเฮามาเต็มๆเลยตัวนี้ โอ้โห มีแต่ศูนย์เนาะ ถือว่าปังศูนย์บนศูนย์ล่าง ถือว่าเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะ เด่นศูนย์หลุดศูนย์ของเราจะจับได้ ล่างศูนย์เก้าจ้ะสำหรับศูนย์หาบนนี่ถือว่าเขาเด่นวิ่งรูดไป โอ้โห ทางจอทางรูดจ้ะ เกือบเด้งบนล่างอีกเนาะสำหรับลาวพัฒนาถือว่าปังอยู่ อ่าสำหรับฮานอยของเฮาก็ตามนี่เลยจะคอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็ม ถูกน้อยราคาเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงซ้ำนี่จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า